สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่เอฟอีกแล้วนะครับ ใน Bakery Clinic นะครับ โอเค วันนี้ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เป็นยังไงกันบ้าง ครับช่วงนี้ <coughs> ก็ พี่เอฟก็ แบ่งร่างไม่ถูกเลยตอนนี้นะครับ จริงๆตั้งใจว่าสัปดาห์ที่แล้วตั้งใจว่าจะมาเจอกัน แต่ก็ไม่สามารถ <laughs> ไม่สามารถจริงก็เลยต้องขยับมาเป็นวันนี้อ่ะใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อย ทักทายกันนิดนึง วันนี้พี่เอฟมีอยู่สามคำถาม เบาๆนะครับ อ่าคุณพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง สวัสดีครับพี่เอฟทาง YouTube ได้ไลฟ์สดไหมคะ มีครับไลฟ์ YouTube ด้วยวันนี้ นะครับคราวที่แล้ว YouTube ก็ไม่ไปเออ เพราะว่ามันมีปัญหาซอฟต์แวร์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ทางฝ่ายเทคนิคบอกว่ามันไม่ขึ้นทางนู้นเลย อุ้ยตาย แล้วเราพูดคำว่า <laughs> คำนี้ออกไปเดี๋ยวไอ้แพลตฟอร์มแพลตฟอร์มที่ พี เอฟ Live อยู่นี่เดี๋ยวเขาจะแบนไว้เนี่ย อ่ะโอเคใครเข้ามาแล้วทักทายหัวใจ รัวๆแชร์กันนิดนึง feedback หน่อยครับว่าภาพชัดเสียงชัดไหม หัวใจ อ่าทางนี้เสียงชัด ตอนนี้ทาง YouTube เอ้ยไม่ใช่ Facebook นะก็ ทางเพจก็เริ่มพี่มาร์คเริ่มจะมีเก็บเงิน <laughs> มีข่าวใหม่ออกมาให้สั่นสะเทือนเลื่อนลั่นวงการก็คือจะเริ่มเก็บเงินเป็นรายเดือนแล้วสำหรับเพจ <laughs> พีเอฟก็โอเค ได้ไม่เป็นไร <coughs> อ่าคุณแมวมุกสวัสดีครับ ก็ มันก็จะเขาเรียกว่า น่าจะเป็นการควบคุมประชากรนะประชากรเพจในประเทศไทยในทั่วโลกแหละ ก็คือ คนที่ เสียเงินน่ะเขาก็จะต้องรู้สึกว่าเขาจะต้อง ใช้ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดหรือว่าทำคอนเทนต์ที่ดีมีคุณภาพหรืออะไรอย่างเงี้ยเออมันเป็นการสกรีนเออพี่เอฟก็ว่า เออถ้ามองแง่หนึ่งก็แบบว่าเออเอาแต่เงินอะไรเงี้ยเอออีกแง่หนึ่งมันคือแบบโอเคนะโอเคสำหรับพี่เอฟถือว่าก็เป็นการบางคนเปิดไว้เฉยๆเพจไม่เดินเพจตายเพจหยุดนิ่งอะไรเงี้ยเออก็ ก็จะได้ คือคือจริงๆถ้าเราในเรามองในมุมของเราเป็นเจ้าของบ้านนะเหมือนกับใครมาอยู่มา เปิดบ้านมาเปิดห้องในบ้านเราเงี้ยแล้วเสร็จแล้วก็ไม่เคยเข้ามาอยู่ไม่เคยเข้ามาทำอะไรเลยปล่อยให้มันรกอะไรเงี้ยเราเองเราก็คงไม่ชอบนะแล้วเราก็จะต้องเสียค่าดูแลนะเขาก็จะต้องมีเขาเรียกว่า เเขาก็ต้องดูแลเซิร์ฟเวอร์ของเขาดูแลอะไรเงี้ยเออก็เพียบก็เลยคิดว่านี่แหละมันเป็นการควบคุมจำนวนประชากรควบคุมให้มัน คนที่อยู่ด้วยกันก็จะอยู่กันอย่างมีคุณภาพนิดนึงอะไรเงี้ยอืม อ่าคุณชลิสาสวัสดีครับ <coughs> อ่ะพี่เอฟตอบคำถาม คำถามเก่าก่อนนะมันมีมีมาอยู่สามคำถามนะครับ มีอ้าวไปไหนแล้ว โอเค ตัวเล็กมาก อ่ะ มีถามมาอ่ะตอบคำถามนี้ก่อน อ่านะถามมาในเรื่องของ คลิปที่พี่เอฟทำนะกระดาษรองอบนะครับคุณ <coughs> พิเชษนะครับถามมาในทาง YouTube ว่าแล้วกระดาษที่รองโดนัทล่ะครับ ลองเอาไว้แล้วเอาโดนัทลงไปทอดแล้วชักกระดาษออกอันนี้เป็นกระดาษตัวไหนอ่ากระดาษรองอบที่ที่เราใช้โดกับโดนัทเนาะถ้า เอางี้จริงๆกระดาษโดนัทเนี่ยใช้อะไรก็ได้นะครับถ้าเป็น พี เอฟ พี เอฟ ก็จะใช้กระดาษตัวที่ <coughs> เพราะด้วยความที่จะต้องเอามาตัดเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมๆไงเนาะก็ ใช้ซิลิโคนก็ได้ไอไอแผ่นซิลิโคนสีน้ำตาลน่ะนะถ้าเกิดเราทำบ่อยๆใช่ไหม คือด้วยความที่แผ่นมันเล็กอ่ะ นะครับเราก็เอาตัดแผ่นซิลิโคนมาเสร็จแล้วเราก็ล้างเก็บไว้ใช้ได้อีกนะเพราะว่าด้วยความที่แผ่นมันเล็กอ่ะมันเก็บง่ายไงแต่ถ้าเกิดเป็นแผ่นซิลิโคนใหญ่ๆเพียบไม่ค่อยไม่ค่อย จะใช้เพราะว่า ล้างเสร็จแล้วมันก็ต้องไปผึ่งให้แห้งผมมันกินพื้นที่มากเลยเพียบก็จะใช้นี่แหละกระดาษนะแล้วกระดาษเพียบคือแบบพอมันเป็นกระดาษปุ๊บเนี่ยมันมันแค่เช็ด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 แล้วก็เอาเก็บเก็บเก็บไว้แล้วก็ใช้ reuse สักไม่กี่รอบแล้วก็ทิ้งอะไรเงี้ยนะครับก็เออมันก็ไม่กระดาษนะมันก็ย่อยสลายได้มันก็ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมด้วยเออมันก็โอเคแต่ถ้าเกิดเป็นชิ้นเล็กๆเงี้ยพีเอฟก็ ถ้าเกิด มีงบประมาณเพียงพอนะเราก็ซื้อซิลิโคนมาใช้ได้ แต่ถ้าเกิด <coughs> จะใช้ทิ้งเลยใช้แล้วทิ้งเลยพีเอฟก็แนะนำให้ ซื้อแบบกระดาษรองอบที่มันเป็นม้วนๆอ่ะเออเขาเรียกกระดาษซาลาเปาใช่ไหม ใช้อย่างนั้นก็ได้ใช้เสร็จแล้วก็ทิ้งเลย แบบแผ่นหนึ่งไม่กี่บาทแต่แผ่นหนึ่งแบบหลัก บาท ห้าสิบตังค์บาทหนึ่งสองบาทอะไรเงี้ยไม่เกินนะครับแล้วก็ใช้เสร็จแล้วก็ทิ้งเลยประมาณนี้ หรือว่ามันมาเป็นม้วนๆใหญ่ๆแล้วต้องมาตัดเองอยู่แล้วเนาะให้มันเป็นแผ่นเล็กๆก็ใช้แบบใช้แบบไหนก็ได้นะครับสำหรับโดนัทเนาะ โอเคนะครับ คำถามต่อมานะครับถามคุณอันนี้คุณโอโจ นะครับถามมาว่า เคยใช้อันนี้เป็นคลิปที่พีเอฟทำอะไรนะ butter cake ใช่ไหมอืม อ่าคุณโอโจ นะครับโอโจโอโจเนาะน่าจะโอโจถามว่าเคยใช้ไข่เย็นตีแล้วเหมือนแยกชั้นไม่เข้ากับเนยเกิดจากอะไรคะอ่าใช้ไข่เย็นตีนะตีเอา ก็คือการทำ butter cake นะก็จะตีเนยกับน้ำตาลก่อนนะแล้วก็ค่อยๆใส่ไข่ลงไปเนาะทีนี้ ตีแล้วมันไม่เข้ากับเนยเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับเย็นไม่เย็นแล้วคือจริงๆแล้วพี่เอฟมองว่ายิ่งไข่เย็นน่ะมันยิ่งเข้ากับเนยได้ดีแต่ทีนี้ในกรณีเนี้ย เอ่อคือพี่เอฟจะบอกว่ามันเกิดจากการสำลักนะครับ ปริมาณใน ratio ของ ตัวเค้กเนี่ย ปริมาณของไข่อาจจะมากกว่าเนยไปเยอะนะครับทำให้เวลาที่เราตีเนี่ย เนยกับ ไขมันกับ ของเหลวมันจะไม่เข้ากันนะเออทีนี้ ถ้ามันไม่เข้ากันเรามีวิธีแก้ยังไงถ้าเป็น พี เอฟ พี เอฟ ก็จะ ใส่ไข่แดงลงไปก่อน เอาไข่แดงลงไปส่งไข่แดงลงไปให้มันเข้ากับเนยก่อนนะครับตีตีเนยกับไข่แดงเพราะว่าไข่แดงเนี่ยมันเป็นไขมันยังไงมันก็เข้ากับเนยได้ดีอยู่แล้วนะแล้วก็ตัวเองเป็น emulsifier ด้วยนะครับก็ยิ่งเข้ากันได้ดีใหญ่เลยเอาไข่แดงลงไปตีตีจนได้ที่ละเพียบก็จะค่อยๆใส่ไข่ขาวทีละนิดทีละนิดแล้วค่อยๆดูนะค่อยๆสังเกตว่า พอมันเริ่ม เอ่อเราจะรู้แล้วว่ามัน maximum อย่างที่ที่มันจะแบบถ้ามากกว่านี้มันจะเริ่มสำลักแล้วนะครับก็ให้เราผสมแป้งลงไปนิดนึงเราก็เติมแป้งในสูตรเนี่ยใส่แป้งลงไปหน่อยหนึ่งให้แป้งลงไปช่วยดูดซับของเหลวนะครับแล้วก็ใส่แป้งกับไข่ขาวที่เหลือเนี่ยสลับกันสลับไปสลับมานะมันก็จะช่วยให้ไม่สำลักได้นะครับอันนี้เป็นเทคนิคหรือ แต่ส่วนใหญ่พี่เอฟจะตีเวลาที่พี่เอฟทำ butter cake เนี่ยพี่เอฟจะแช่ไข่ จนเป็นเกล็ดๆเลยแช่ในช่อง freeze จนเป็นเกล็ดนะครับแล้วเราก็ตีเนยจนฟูได้ที่ปุ๊บเราก็ใส่ไข่ที่มันแข็งๆอ่ะเป็นเกล็ดๆนะไม่ใช่แข็งโป๊กนะเป็นเกล็ดละเออเป็นเออใส่ลงไปปุ๊บเนี่ยมันจะเข้ากับเนยได้แบบเร็วมากเลย <laughs> หรือว่าเราเราแยกไข่ขาวไข่แดงเลยก็ได้แช่มันทั้งสองอย่างนั่นแหละแต่ไข่แดงอย่าให้มันแข็งคือด้วยความที่ไข่แดงมันเป็นไขมันนะ มันเวลาที่มันโดนความเย็นมันจะแข็งเร็วกว่าไข่ขาว เราก็อาจจะเอาไข่แดงเนี่ยแช่ตู้เย็นไว้ก็พอนะครับแต่ว่าไข่ขาวเนี่ยแช่ให้มันแช่ช่องฟรีซให้มันเป็นเกล็ดนะเราเวลาเราตีตีเนยได้ที่เนยกับน้ำตาลครีมมิ่งได้ที่แล้วปุ๊บเราก็ใส่ ไข่แดงลงไปก่อนผสมพอมัน ฟูดีอะไรดีปุ๊บเราก็ค่อยๆใส่ไข่ขาวที่เป็นเกล็ดลงไปเอออันเนี้ยช่วยได้เยอะช่วยได้เยอะนะแต่ว่าคือมันต้องเย็นจนแบบเป็นเกล็ดแล้วอะเออ นะอันนี้เทคนิคส่วนตัวนะเทคนิคส่วนตัวของ พี เอฟ เองที่ พี เอฟ ใช้อยู่นะครับ เนาะอ่ะสองคำถามผ่านไป คำถามสุดท้ายอีกหนึ่งคำถามนะครับจากคุณไม่รู้ก็ถามนะครับ ถามมาทาง ไลน์ โอ เอ นะถามมาว่า ในขนมปังนะการทำขนมปังนะคุณคุณไม่รู้ก็ถามถามมาว่าเราจะใส่น้ำผึ้งอย่างเดียว ในโดขนมปังได้ไหมคะไม่ต้องใส่น้ำตาลยีสต์สามารถกินน้ำตาลในน้ำผึ้งได้ไหมคะอ่าตอบเลยว่าได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะอย่าง classic dough เงี้ยขนมปังฝรั่งเศสก็ไม่มีน้ำตาลด้วยซ้ำอ่าแล้วยีสต์เอาอะไรกินนะมีแค่แป้งน้ำเกลือยีสต์ใช่ไหมทีนี้น้ำตาลก็ไม่ได้ใส่แล้วยีสต์เอาอะไรกินอ่า คือยีสต์เนี่ยจะคายของเหลวออกมาเนาะเปลี่ยนแป้งให้เป็นน้ำตาลแล้วก็กินเข้าไปอ่าเพราะฉะนั้น ถึงไม่มีน้ำตาลยีสต์ก็ยังสามารถมีอาหารกินอยู่นะครับเพราะว่ายีสต์จะเปลี่ยนแป้งแป้งให้เป็นน้ำตาลแล้วก็ กินเข้าไปนะแล้วก็ถ่ายออกมาเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมทีนี้ถ้ามีน้ำตาลก็โอเคส่วนหนึ่งยีสต์ก็กินได้เลยไม่ต้องไปไปรอเปลี่ยนนะหรือน้ำผึ้งน้ำผึ้งก็มีคุณสมบัติเหมือนน้ำตาลยีสต์ก็กินได้เหมือนกันนะครับตัวแต่หลักๆแล้วยีสต์จะไปเปลี่ยนแป้งให้เป็นน้ำตาลนะไปเปลี่ยนในเอ่อเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาลก็คือ จะสังเกตว่าขนมปังเนี่ยถ้าเราแบบ พักไว้นานๆเนี่ยรสชาติจะกลมกล่อมขึ้นเพราะว่ายีสต์เนี่ยทำการ เปลี่ยนแป้งให้เป็นน้ำตาลรสมันก็จะแบบขนมปังมันจะหวานขึ้นด้วยประมาณหนึ่งคำคำว่าหวานในที่นี้หมายถึงว่ามันกลมกล่อมนะไม่ใช่แบบ ไม่ใส่น้ำตาลแล้วมันหวานเองได้ไม่ใช่ คือคำว่าหวานของเพฟเนี่ยคือเราเราเคยอมข้าวไหมตอนเด็กๆเวลา <laughs> พ่อแม่ป้อนข้าวแล้วเราอมข้าวใช่ไหมน้ำลายเราในเอนไซม์เนี่ยมันไปย่อยแป้งแล้วเปลี่ยนให้เป็นน้ำตาลเออมันก็เลยหวานเด็กก็เลยชอบอมข้าวเพราะว่าเด็กชอบกินหวานๆไงเด็กก็อมข้าวไว้แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันหวานดีอะไรเงี้ยเออมันก็เหมือนกันเนี่ยพอแป้งกับน้ำอยู่ด้วยกันใช่ไหมแป้ง absorb น้ำเข้าไปคือด้วยด้วยตัวเองก็เปลี่ยนเป็นน้ำตาลอยู่แล้วประมาณหนึ่งบวกกับยีสต์เข้าไปช่วยอีกก็ รสชาติมันจะกลมกล่อมขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นอย่าไปกังวลว่ายีสต์จะไม่มีอะไรกินนะ <laughs> ยีสต์สามารถเปลี่ยนแปลงให้เป็นน้ำตาลคือจริงๆแล้วยีสต์เนี่ยถ้าเกิดเราดูแลเขาดีๆทำอย่างถูกวิธียีสต์เนี่ยจะแบบเป็นอะไรที่แบบเข้าใจง่ายมากแบบดูแลง่ายแบบ คือไม่ได้ตายง่ายอย่างที่คิดนะมีอาหารกินอุดมสมบูรณ์ไม่ต้องไปเป็นห่วงยีสต์เลยนะครับ อืม โอเคสามคำถามหมดไปแล้ว โอเค <coughs> อ่ะมาทักทายกัน คุณสิริกุลสวัสดีครับ อ่า คุณแมวมุกอ่ะคุณแมวมุกมีคำถามนะครับพี่เอฟคุกกี้จำเป็นต้องใช้เนยไหมคะถ้าเราไม่อยากใช้เนยใช้น้ำมันรำข้าวได้ไหมคะ อ่ะจริงๆแล้วมันได้นะเออได้ เราก็คือเราก็ balance สูตรให้มันเป็นเอาไขมันเนี่ยเข้ามาแทนเนยเนาะจริงๆแล้วเนยเนยมันก็คือไขมันชนิดหนึ่งนะแต่ว่าทีนี้ถ้าเกิดเราใช้น้ำมันรำข้าวแทนเนยใช่ไหม มันไม่หอมอ่าเราก็ต้องไป จะให้มันหอมเราจะต้องทำยังไงเราก็แล้วแต่เราเลยนะใส่กลิ่นใส่อะไรก็ก็แล้วแต่นะแต่ถ้าเกิดต้องการที่จะกินแบบ ไม่ได้ต้องการกลิ่นของเนยหรือว่า texture ของเนยเนี่ย อ่ามันก็จะเป็นเหมือนเมอแรงใช่ไหม แต่เมอแรงมันแค่แค่ไข่ขาวกับน้ำตาลจริงๆแล้วคุกกี้ ใส่อะไรก็ได้เออใส่ ถ้าเกิด จะเป็นคุกกี้ขาวก็ใส่พวก lard ก็ได้ lard คือพวกมันหมูพวกอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับเออเป็นคุกกี้เป็นขนมคาวๆอะไรอย่างเงี้ยเออก็คืออันเนี้ยเป็นคำถามที่ดีนะก็คือมันมันเป็นการทดแทนด้วยน้ำมันแค่นั้นเองนะครับเป็นทดแทนด้วยไขมันนะทีนี้เราจะไขมันมันจะมาจากแหล่งไหนจะถ้าไม่ใช่เนยมันก็คือมันก็มีอยู่ไม่กี่แหล่งนะไม่เนยก็ ก็ไขมันพืชหรือว่าน้ำมันอะไรเงี้ยเออ ก็ก็ได้แต่ทีนี้ texture ก็ต้องลองดูเองเพราะว่าถ้าเกิดเราใส่ไขมันเยอะถ้าเราใส่น้ำมันอย่างอย่างที่คุณแมวมุกบอกถ้าเราใส่น้ำมันใช่ไหมน้ำมันลงไปเยอะปุ๊บน้ำมันมันเหลวมันเหลวกว่าเนยใช่ไหมมันก็จะทำให้คุกกี้เราแฉะทีนี้แฉะปุ๊บเรา มันก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วว่าเราต้องการ texture แบบไหนต้องการแบบนูนๆทำ soft cookie หรือว่าเป็น hard เป็น hard cookie คุกกี้กรอบเออเป็น soft หรือเป็น crispy ใช่ไหมหรือ ถ้าเป็น soft เราต้องการนูนไหมคุกกี้นูนๆหรือคุกกี้แบนๆก็โอเคหรือว่าจะใส่พิมพ์อบเป็นบาร์อะไรเงี้ยคือมันอยู่ที่เรา balance สูตรอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่จะต้องทำความเข้าใจกับมันมากขึ้น เนาะ อ่า โอเค เออวันนี้พี่เอฟมาผิดเวลาแหละ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอฟมีธุระต้องไปต่อมีงานต้องทำต่อนะครับพี่เอฟก็เลย รีบมาเจอคือเอาจริงก็อยากมาเจอแหละอยากตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วอยากมาเจอทุกคนก็คือมีคำถามเข้ามาเนี่ยคือบางคนก็แบบ ก็อยากรีบๆตอบแหละเออ เก็บไว้นานมันอึดอัดอยู่ในใจเราใช่ไหม อืม เพราะว่าช่วงนี้พี่เอฟเองก็ทั้งงาน Recipe Development งาน Consult งาน Consult นี่พี่เอฟก็ ก็ก็มีเยอะเหมือนกันแต่ว่าก็พยายามพยายามจัดสรรเวลานะครับส่วนจะจะเป็นพี่เอฟจะรับเป็นพวก Recipe Development มากกว่าเพราะว่าพอ Consult ปุ๊บพี่เอฟต้องเดินบางทีต้องเดินทางไปที่ ไปที่โรงงานไปที่บริษัทเขาอะไรเงี้ยบางทีเราแบ่งร่างไม่ได้ <laughs> เออแล้วบวกกับตอนนี้พี่เอฟก็กำลังขึ้นโรงงานถ้าใครติดตามใน story เนาะก็จะเห็นว่าตอนนี้โรงงานพี่เอฟก็ ไปประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ละนะครับ เร็วๆนี้ก็คงได้ ก็คือ plan ว่าจะย้ายโรงงานประมาณปลายเดือนเมษายนนะครับหลังสงกรานต์เนาะ เดี๋ยว ถ้าเกิดโรงงานเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาทัวร์ในโรงงานนะครับ คุณ Enjoy สวัสดีครับ อ่ะวันนี้มีคำถามอะไรเพิ่มอีกไหม เพิ่งผ่านไปพี่เอฟตอบคำถามเร็วมากวันนี้ <laughs> ก็พยายามจะอธิบายให้มัน ละเอียดแล้วนะก็คิดว่าคงเข้าใจกันเนาะที่ที่อธิบายไปนะครับอืม ช่วงนี้ก็ ราคาวัตถุดิบนะ ขึ้นเอาขึ้นเอาเลยขึ้นจนแบบขึ้นไม่เกรงใจใครเลยเออ <coughs> มีแต่ว่ามีก็มี มีบาง บางอันเนอะที่แบบขึ้นแล้วมีลงให้ด้วยตามราคา ตามราคาตลาดอะไรเงี้ยเออ มีบางบางตัวเพียบจำไม่ได้แล้ววันนั้นเขาเสนออะไรมาไม่รู้อะราคามันก็แกว่งแกว่งขึ้นแกว่งลงอะไรเงี้ยเออก็ยังแบบเฮ้ยนี่มันนี่มันวัตถุดิบหรือมันหุ้นเนี่ยมันมีขึ้นมีลงด้วยอะไรเงี้ยอืมซึ่งจริงๆแล้วเพียบก็ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบนะตอนนี้วัตถุดิบขึ้นเครื่องมือขึ้นเออถามว่าเครื่องมือมันขึ้นเพราะอะไรเพราะตอนนี้ทุกอย่างมันก็ขึ้นนะก็น้ำมันมันขึ้นใช่ป่ะพอน้ำมันขึ้น น้ำมันขึ้นปุ๊บมันก็ส่งผลต่อการผลิตการ transportation ใช่ไหมหลายๆอย่างมัน มันก็ ส่งผลกับต้นทุนใช่ป่ะเออเพราะฉะนั้นเครื่องจักรเองก็ขึ้นเออเครื่องน้ำมันน้ำมันขึ้นเวลาสมมุติอะ air freight มาเงี้ย ก็ค่าค่า freight ก็ขึ้นค่า ship ก็ขึ้นขึ้นหมดเลย <laughs> เพราะฉะนั้น เออก็ถ้าจะลงทุนตอนนี้ก็ คิดคิดคิดหนักเหมือนกันคิดหนัก อืมเพราะว่า อย่างสมมุติว่าเมื่อก่อน เมื่อก่อนมีเงิน สมมุติว่ามีเงินล้านหนึ่งเนี่ย อาจจะได้เครื่องมือสัก สักสามชิ้นนะ เอออาจสมมุตินะ สามชิ้นแต่ตอนนี้มันอาจจะเหลือแค่ชิ้นครึ่งหรือสองชิ้นอะไรเงี้ยเออเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคิดว่ามีมีเงินลงทุนล้านหนึ่ง เมื่อก่อนตอนนี้อาจจะต้องเป็นล้านห้าหรือสองล้านอะไรเงี้ยเออซึ่งแล้วถ้าเกิด มันก็จะกลายเป็นว่า double ไปเนาะก็ตอนนี้คนที่จะลงทุนก็ต้องคิดให้ดีคิดให้หนักนะครับ อืมก็ก็ต้องตามนั้นนะแต่ว่าถ้าเกิดมันจำเป็นจริงๆอะไรเงี้ยอย่างของ พี เอฟ เนี้ยอย่างทีมงานคือคือตอนนี้มัน ปริ่มปริ่มแล้วคือทั้งไม่ว่าจะเป็นพื้นที่การผลิตหรือว่าอะไรก็ตามอะไรเงี้ยมันก็ปริ่มปริ่มแล้วแบบมันบางทีมัน มัน overload ไปนิดนึงแล้วเราก็เลยต้องแบบขยายพื้นที่คือบางทีแบบ แต่ถ้าเราสมมุติว่าเราเราขยายพื้นที่ปุ๊บเนี่ยเราสามารถแบ่งทีมกันไปผลิต สองอย่างพร้อมกันสามอย่างพร้อมกันได้อะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่าตอนนี้ พื้นที่จำกัดเราก็ต้องเข้าคิวเข้าคิว ของใส่วัตถุดิบใส่รถมันเป็นตั้งแบบเป็นตั้ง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 เงี้ย ผลิตทีละคันทีละคันเออแต่ถ้าเกิดเราขยับขยายพื้นที่ปุ๊บ อ่าไอ้รถสามสี่คันเนี่ยมันกระจายไปเลย อ่าอันนี้เข้าห้องนี้อันนี้เข้าห้องนี้อันนี้เข้าห้องนี้อะไรเงี้ยเพราะแต่ละห้องของ พี เอฟ เนี่ยใช้อุณหภูมิต่างกันเออ มันก็เลยค่อนข้างแบบ บางทีต้องวางแผนให้ดีนะเช้าโอเคเช้าอากาศเย็นเราทำงานที่ต้องใช้อุณหภูมิเย็นก่อนเออเราก็ตั้งเวลาเปิดแอร์ไว้ตั้งแต่ประมาณเจ็ดโมงเช้าเงี้ยหกเจ็ดโมงเช้าทีมงานมาถึงแปดโมงปุ๊บเริ่มงานได้เลยซัดกันเลยตื้อตื้อตื้อเสร็จปุ๊บอ่ะแล้วก็ใช้พอเที่ยงใช่ไหมเที่ยงอากาศมันร้อนขึ้นละ และบวกกับเราไม่ได้ต้องการห้องที่มันเย็นจัดๆละ เราก็อาจจะปิดแอร์ตัวหนึ่งแล้วก็ ให้อุณหภูมิมันสูงขึ้นแล้วก็ทำงานอย่างอื่นต่ออ่าหรือขนมบางตัว พี เอฟ ห้ามโดนความเย็นเลย <laughs> ก็มีอ่าก็ต้องผสมกันขนมปังบางตัวของ พี เอฟ เนี่ยผสมกันที่ อุณหภูมิห้องเลยนะครับ ก็มีเออเพราะฉะนั้น เวลาจะทำงานก็ต้องวางแผนการผลิตกันให้ดีนะครับ ตอนนี้เราก็พอเราย้ายที่ใหม่ปุ๊บเราก็จะมีเป็นห้องห้องห้องแล้วเราก็สามารถทำงานได้โดยแบบ อันนี้เย็นอันนี้ร้อนอันนี้อุ่นแยกห้องกันไปเลยสบาย นะครับ โอเค อ่ะ ไม่มีคำถามอะไรเพิ่มแล้วเนาะ ถ้าไม่งั้น พี เอฟ อาจจะต้องขอตัวไปก่อนนะครับถ้ามีคำถามอะไรก็ฝากทิ้งเอาไว้ใน ไลน์ โอ เอ ได้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาตอบให้แต่ถ้าเกิด พี เอฟ ดูแล้วว่าคำถามไหนแบบ ต้องการคำตอบด่วน พี เอฟ จะรีบตอบให้ทันทีนะครับ โอเค เนาะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ <laughs> จริงๆแล้วก็อีกสองสัปดาห์ถัดไปนะเว้นอาทิตย์หน้าแล้วก็เป็นอีกอาทิตย์หนึ่งซึ่ง น่าจะว่างคือคือบางทีแบบมันมีงานฉุกเฉินเข้ามาตลอดตอนเนี้ยอืมเก็บก็ วางแผนไม่ค่อยจะถูกแล้วก็บางทีช่วงนี้อินเทอร์เน็ตเองก็ไม่ค่อยเสถียรนะครับ <laughs> ก็ไม่นี่ก็ใช้แบบเราใช้แพ็คสูงสุดแล้วปะ อ่าเมื่อวันก่อนอินเทอร์เน็ตใช้ไม่ได้เพราะว่า ลิง เพราะสายอินเทอร์เน็ตบ้าน พี เอฟ เนี่ยมันมาจากฝั่งนู้นฝั่งตรงข้ามใช่ป่ะฝั่งข้ามถนนปุ๊บ แล้วเขาก็ เออแล้วก็เราก็จะเดินข้าม เดินข้ามถนนมาข้ามมากับสายไฟนี่แหละข้ามถนนมาปุ๊บแล้วก็ถึงจะมาลงที่บ้านพีเอฟแล้วไอ้สายไอ้สายไฟเส้นเนี้ยลิงอ่ะชอบปีนคือบ้านพีเอฟอยู่ตรงตรงตรงเขาใช่ไหมเออลิงจากเขาอ่ะ มันก็จะปีนสายไฟเส้นเนี้ยเวลามันจะมาบ้านพีเอฟมันก็จะปีนสายไฟเส้นเนี้ยมามันไม่ข้ามถนนมันมันไต่สายไฟมาใช่ไหมเพื่อที่จะมากินเนี่ยบ้านพีเอฟก็จะมีชมพู่มีกล้วยมีอะไรเงี้ยมันก็จะมากิน ผลไม้ในบ้านเพฟเงี้ยเออเขาก็จะไต่สายไฟมาแล้วมันชอบทำไอ้สายไฟเบอร์เนี่ยหักหรือว่าขาดหรือว่าหลุดอะไรเงี้ยประจำเลยนะครับเออซึ่ง เอ เอ เอส ก็ดีนะโทรไปปุ๊บก็มาปั๊บเลยทุกครั้ง <laughs> ขอบคุณขอบคุณมากๆ <laughs> เพราะทุกวันนี้ ทุกอย่างนะมันขาดอินเทอร์เน็ตไม่ได้เลย เนอะแล้วเขาก็จะแบบนี่แหละก็ ปัญหาทุกครั้งก็ลิงตลอดก็เลยยังยังคุยกันอยู่ว่าเออมันมีจุดอื่นไหมที่แบบว่ามันมันไม่ต้องข้ามไอ้สายไฟเส้นเนี้ยเออ ไม่ต้องข้ามถนนด้วยสายไฟเส้นนี้คือมาจากจุดอื่นได้ไหมอะไรเงี้ยเขาก็เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขากำลังพยายามดูให้อยู่ถ้าเกิดมีเขาอาจจะย้ายจุดไปจ้ำกับอีกจุดหนึ่งอะไรเงี้ย อืม โอเค อ่ะงั้นเดี๋ยววันนี้พี่เอฟต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าเนอะแล้วกลับมาพบกัน อีก สองสัปดาห์ข้างหน้านะ ถ้าเกิดหรือว่า พี เอฟ จะมีการ broadcast นะครับทาง ไลน์ โอ เอ นะ ติดตาม ไลน์ โอ เอ นี้ไว้นะ แล้วก็เดี๋ยวเวลาถ้า พี เอฟ จะไลฟ์ พี เอฟ จะ broadcast ไปบอกแจ้งเตือนทุกคนนะ หรือกดหัวใจใส่กระดิ่งเอาไว้นะครับ แล้ว เมื่อ พี เอฟ ไลฟ์ก็จะได้แจ้งเตือนก็จะไม่พลาดชมไลฟ์นะ เข้ามาทักทายกันนะครับสำหรับวันนี้ พี เอฟ ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ